สวัสดีค่ะ สาวๆทุกคนนะคะที่สนใจนะคะว่าบุ๋มลดน้ำหนักอย่างไรนะคะบุ๋มก็บอกเลยค่ะเคล็ดลับของบุ๋ม3ตัวมี Phyteney Base Extra นะคะมีไคโอนูนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของเจลร้อนด้วยนะคะ V2 ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะคะ3สูตรนี้จะทำให้คุณมีรูปร่างที่ ดีขึ้นอย่างแน่นอน หลายๆคนค่ะบอกว่าถ้าสนใจนะคะอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายทำได้อย่างไรทำได้นะคะอย่างแรกผมแนะนำทานเองก่อนค่ะให้รู้เลยนะคะว่าดีหรือไม่ดียังไงเห็นผลกับตัวเองอะไรเพราะตัวเองพูดจากหัวใจเนี่ยนะคะมันได้ผลดีที่สุด จากนั้นสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์เขาขายง่ายแล้วก็ขายดีมากๆเลยนะคะแล้วก็มีหลากหลายตัวให้จำหน่ายด้วยค่ะแล้วก็เขาสอนวิธีการขายด้วยนะคะว่าจะขายได้อย่างไรจากนั้นค่ะคุณก็จะได้หลากหลายอย่างจากสิทธิพิเศษนะคะที่ตรงนี้สำหรับตัวแทนจำหน่ายที่จะได้ไม่ว่าจะเป็นรายได้ที่สูงขึ้นหลายคนปลดหนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ยังมีการไปเที่ยวต่างประเทศฟรีแจกทองแจกสินค้าเยอะแยะมากมายกิจกรรมร่วมสนุกที่ทาง Phyteney เองเนี่ยเขามีการโปรโมทนะคะสินค้าแล้วก็รวมถึงทำกิจกรรมเพื่อให้คนมาสนใจสินค้าตลอดเขาก็ทำเช่นเดียวกันรวมถึงพรีเซนเตอร์คนนี้ค่ะทุ่มสุดตัวสุดพลังมากเลยนะคะดังนั้นค่ะก็มาสมัครได้นะคะเป็นตัวแทนจำหน่ายกันได้ค่ะตามที่ขึ้น ในนี้เลยค่ะ แล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ สาวๆทุกคนนะคะที่สนใจนะคะว่าบุ๋มลดน้ำหนักอย่างไรนะคะบุ๋มก็บอกเลยค่ะเคล็ดลับของบุ๋ม3ตัวมี Phyteney Base Extra นะคะมีไคโอนูนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของเจลร้อนด้วยนะคะ V2 ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะคะ3สูตรนี้จะทำให้คุณมีรูปร่างที่ ดีขึ้นอย่างแน่นอนหลายๆคนค่ะบอกว่าถ้าสนใจนะคะอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายทำได้อย่างไรทำได้นะคะอย่างแรกผมแนะนำทานเองก่อนค่ะให้รู้เลยนะคะว่าดีหรือไม่ดียังไงเห็นผลกับตัวเองอะไรเพราะตัวเองพูดจากหัวใจเนี่ยนะคะมันได้ผลดีที่สุด จากนั้นสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์เขาขายง่ายแล้วก็ขายดีมากๆเลยนะคะแล้วก็มีหลากหลายตัวให้จำหน่ายด้วยค่ะแล้วก็เขาสอนวิธีการขายด้วยนะคะว่าจะขายได้อย่างไรจากนั้นค่ะคุณก็จะได้หลากหลายอย่างกับสิทธิพิเศษนะคะที่ตรงนี้สำหรับตัวแทนจำหน่ายที่จะได้ไม่ว่าจะเป็นรายได้ที่สูงขึ้นหลายคนปลดหนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ยังมีการไปเที่ยวต่างประเทศฟรีแจกทองแจกสินค้าเยอะแยะมากมายกิจกรรมร่วมสนุกที่ทาง Phyteney เองเนี่ยเขามีการโปรโมทนะคะสินค้าแล้วก็รวมถึงทำกิจกรรมเพื่อให้คนมาสนใจสินค้าตลอดเขาก็ทำเช่นเดียวกันรวมถึงพรีเซนเตอร์คนนี้ค่ะทุ่มสุดตัวสุดพลังมากเลยนะคะดังนั้นค่ะก็มาสมัครได้นะคะเป็นตัวแทนจำหน่ายกันได้ค่ะตามที่ขึ้น ในนี้เลยค่ะ แล้วเจอกัน